สวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้ เราก็มาอยู่ ที่บ้านระโยงเพื่อนๆตำบลท่าสว่าง วันนี้มาเลี้ยงควายเหมือนเดิมนะเพื่อนฝนตกหนักมากเมื่อกี้ฝนตกหนักเมฆก็ครึ้มมากเลยตอนนี้ ไม่มีแสงแดดส่องมาเลยเพื่อน เมฆไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ฟ้าไม่ค่อยสว่างเนาะมืดๆวันนี้ นี่ควายก็จะอยู่ตรงนี้เนาะเพื่อนนี่ อยู่ตามป่าตรงนี้เนาะ ตรงนี้
เออสนองดบมัดยนไทยอะเกิด
ถ่ายแบบนี้แหละยาย <laughs> นี่ควายก็จะยืนอยู่รอบๆป่าเนาะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะเพื่อนเพราะว่า ต้นไม้จะรกนิดหนึ่งเนาะตรงนี้ กินหญ้าอยู่ตรงนี้แหละเพื่อน รอบทางเนาะ ฝนก็จะตกมาอีกแล้วไม่รู้จะถ่ายได้นานแค่ไหนให้เพื่อนๆชมบรรยากาศ รอบๆทางก่อนเนาะ บังเอิญมาเจอพอดีเนาะ ยายมาเลี้ยงควายเนาะ มันเพิ่งหยุดตกเมื่อกี้น้องเพื่อนแต่ว่าเมฆยังดำอยู่เนาะ เฮ้ยกินอะไรเนาะควาย กินใบไม้บ่ น่าจะเป็นต้นไม้ใบข่อยเนาะตรงนั้น น่าจะเป็นต้นข่อยควายกินใบ ควายกินใบไม้แล้วโอ้ควายตัวเล็กวิ่งแล้ววิ่งเล่นน้ำแล้ว ตอนนี้ควายก็เล่นน้ำบ้างน้องเพื่อนตัวเล็ก หยอกกันในน้ำน้องเพื่อนหนู รอบๆป่าตรงนี้ก็จะมีน้ำขังอยู่เพื่อน แอ่งน้ำอยู่ตรงนี้ มีหลายตัวน้องเพื่อนแต่ว่าต้นไม้อาจจะบังบ้างมองไม่เห็นบ้างน้องเพื่อน นั่นวิ่งไปแล้ว ควายตัวเล็กวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว บรรยากาศธรรมชาติเพื่อนฝนตกลงมาอีกแล้ว ทำยังไงเนาะตอนนี้ ฝนตกลงมาอีกแล้วยาย <laughs> นนยายเดินไปดูควายทางนู้นแล้ว โอ้ ออกไปดูควายในป่าเนาะ ควายอยู่รอบป่าเด้อเพื่อนๆ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะวันนี้ จะมีทางเข้ามาในหมู่บ้านเนาะเพื่อนแต่ว่า ไม่ค่อยมีรถเท่าไหร่เพราะว่าเป็นทางเข้าหมู่บ้านเนาะตรงนี้ ป่าตรงนี้ก็จะอยู่ติดๆกับวัดเนาะวัดก็จะอยู่รอบๆป่าเพื่อนตรงนี้ใกล้ๆวัดตรงนี้ มีที่ว่างอยู่ที่ เป็นป่าเล็กๆไม่ใช่ป่าใหญ่เพื่อนเป็นป่าเล็กๆหมู่บ้านก็จะอยู่ติดกับป่าวัดก็จะอยู่ติดกับป่าเนาะตรงนี้ เล่นน้ำแล้วควายกำลังจะนอนแช่น้ำหรือเปล่า รู้สึกว่าเขาไม่ค่อยได้ออกมาเท่าไหร่เนาะเพื่อนช่วงนี้เพราะว่าเป็นหน้าฝนเนาะ ฝนหยุดตกพอดีตอนนี้ คุณยายแกเลยปล่อยควายมาเลี้ยงตรงนี้เนาะฝนหยุดตกพอดี แดดออกแล้วเพื่อน แดดออกแล้ว เดี๋ยวแดดออกเดี๋ยว แดดหายเนาะไปมาไปมาทั้งวันช่วงนี้จะเป็นช่วงหน้าฝนเนาะเป็นแบบนี้ธรรมดาเนาะเพื่อน นี่ เมฆดำลอยผ่านไป แดดก็เริ่มออก เดี๋ยวเมฆดำก็ลอยมาบังอีกเนาะเพื่อนคอยดู จะเป็นแบบนี้ทั้งวันเลยเพื่อน เดี๋ยวแดดเดี๋ยวร่มเนาะเป็นแบบนี้ทั้งวัน ช่วงหน้าฝน คนเลี้ยงควายเลี้ยงวัวอาจจะลำบากนิดหนึ่งเนาะช่วงหน้าฝนเพื่อน ให้ดูบรรยากาศไปรอบๆก่อนเนาะ เป็นทางไปหมู่บ้านนะตรงนี้เพื่อนเนี่ย ตรงนี้ก็จะมีที่ว่างข้างป่าเนาะมาเลี้ยงควาย ส่วนมากก็จะตัวเล็กเนาะเพื่อนตัวใหญ่ก็ไม่กี่ตัวเนาะ ตัวเล็กเยอะมากเลย ยืนแช่น้ำอยู่แล้วตอนนี้ หยอกกันเล่นแล้วตอนนี้ ตัวเล็กหยอกกันแล้วตัวเล็กนั่นนั่น หยอกกันแล้วหยอกกันแล้ว หยอกกันแล้วตัวเล็กหยอกกันแล้ว หยอกกันแล้ว ควายหยอกกันแล้วเพื่อน ตอนนี้หยอกกันแล้ว เอาเอาเอา <laughs> หยอกกันแล้วหยอกกันแล้ว โอ้โหโอ้โอ้ เอาเอาทำอะไร <laughs> ตัวเล็กก็หยอกกันตัวใหญ่ก็หยอกกันเนาะ หยอกกันไปหยอกกันมาอย่าโกรธกันจริงๆเด้อ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า เอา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  หยอกกันจริงๆแต่เอากันจริงโอ้ย <laughs> ไม่ใช่ <laughs> หยอกกันหรือว่าชนกันจริงๆ <laughs> โอ้โอ้โอ้ โอ้ อีกตัวหนึ่งมีเชือกติดอยู่น้องเพื่อน ป้านก็จะปล่อยเชือกติดมาด้วยเนาะกลัวว่าเวลาวิ่งเวลาอะไรก็จับได้เนาะ ไม่กล้า แก้เชือกออกน้องเพื่อน ปล่อยติดกับเชือกมาแบบนี้น้องเพื่อน นี่ แต่ตัวเล็กก็ไม่ต้องมีเชือกเนาะ
ชนกันเหรอพี่
ชนกันแล้ว
มันเล่นกันบ่
ครับ
อ๋อ
ฝนจะตกมาอีกแล้วตอนนี้ โอ้โอ้
อันตรายเนอะพี่เนาะแล้วถ้าเขามันปิดกันโดนตาล่ะ โอ้
ฮะ เขาน่าจะไม่ค่อยได้ออกมาเนาะ
อืม
ก็เลยตื่นเต้นนิดนึง ฝนจะตกมาอีกแล้วตอนนี้ มืดมาอีกแล้ว
ครับ